การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ เมื่อตะกี้ค่ะ น้องฟูจินะคะ มาบอกว่าลุงเลน เจอของดีอีกแล้วค่ะ คิมออม คุณพ่อเจออะไรคะ เดี๋ยวเราไปถามคุณพ่อกัน ไปเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ
คุณพ่อก็กำลัง ทำอะไรคะ
หญ้าค่ะ ตัดหญ้าให้ไก่กินค่ะ
ฟูจิบอกว่าเจอของดีอะไรควานเลน
อ๋อ ผึ้งครับผม รังผึ้งครับนี่ครับ
ใส่อยู่บันได
นี่ครับ
ไหนคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับรังผึ้งรังใหญ่ครับ
โอ้
โอ้โห
เมื่อวานคุณแม่ก็ตัดตรงนี้เองเมื่อวานเห็นไหมนี่คะนี่เมื่อวานนี้คุณแม่ตัดตรงนี้ค่ะ รอยตัดของเมื่อวาน
พอดีผมมาตัดตรงนี้ครับ
ควานเลนก็ตัดต่อ
ตัดแล้วก็ มันออก ลิใบออกครับลิใบออกให้มัน
ไหนยังไม่เห็นเลย
นั่นไง
โอ้คิมออม
ลิใบออกครับไปเจอ
นี่ค่ะ
มีแมลงบินออกมาอะไรเนาะมองไปเห็นเลยครับ ผึ้งรังใหญ่เลยครับผม เห็นไหม
โอ้เห็นแล้วค่ะ
ซูมไปให้ที่เห็นหน่อยเห็นไหม รังใหญ่ครับผม
อืม โอ้คิมออม คุณแม่ก็ตัดเมื่อวานตรงนี้เลยคิมออม
คุณแม่ที่สายสายตาไม่ค่อยดีนะครับผม
<laughs>
คุณแม่เลยมองไม่เห็นนะ
ผมมาตัดปุ๊บเห็นปั๊บเลยครับ
น้องคิมออมก็มาค่ะเมื่อวานก็มานั่งเป็นเพื่อนคุณแม่เมื่อวาน
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม เพื่อจะมาเอาผึ้งให้ น้องคิมออมกินนะครับผม ของชอบน้องคิมออมเลยใช่ไหม
เฮ้ย โอ้อะไรอะไรหุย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 
ชอบมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม
นี่เขาเรียกว่าดีใจออกหน้าออกตานะคะ
ครับผม
<laughs>
ใช้กินของอร่อยแล้ววันนี้ ใช่ไหมคิมออม
ใช่ค่ะ
อ่า ไปเดี๋ยวพ่อไปเตรียมอุปกรณ์มาก่อน
นะคะคุณพ่อเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วค่ะโอ้นี่นะคะ อุปกรณ์ของน้องคิมออม
ถาดกับช้อนค่ะ
<laughs> ถาดกับช้อน ถาดกับช้อนนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ มาดูมาดูฟังคุณพ่อค่ะ เตรียมอะไรมา
นี่นะครับผม ไฟแช็ก
โอ้อะไร เดี๋ยวค่ะ
หมวกกันน็อกด้วยครับหมวกกันน็อก
จะไปไหนคะนี่
งั้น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  นี่ก็เป็น กะลามะพร้าวนะครับผม นี่ครับ
นึกว่าจะไป
ซิ่ง
จะไปซิ่งที่ไหน โอ้ควานเลน
ครับ
ระวังจะยุ่งนะ
พร้อมลุยเลยนะครับผมนี่ พร้อมจะแว่นแว่นนะครับ
ถ้าเข้าไปนี่ยุ่งเลยนะ
ไปเลยครับงาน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 
เออคุณหมอ นี่หัวเราะคุณพ่อนะหัวเราะคุณพ่อ ดีใจนะคะจะได้ ผึ้งหวานๆมากินค่ะรังผึ้ง ดีใจค่ะจะได้ รังผึ้งหวานๆกินวันนี้
ลุย
โอ้ยโอเคโอ้ โหมีค่ะ
ลุย
โอ้ ยังค่ะยังค่ะยังไม่ได้ค่ะ
หายใจไม่ออก
เอาเป็น เอาผึ้งนะคะ
เอาเอาเป่าลมก่อนครับ
ก็จะใช้แบบวิธีโบราณค่ะ ก็จะใช้ควันนะคะไล่แมลงออกแล้วก็จะเอาแต่ รังผึ้งค่ะ
คุณแม่ระวังค่ะ ออก
ให้เขาเล่นบังบังค่ะบัง เอาค่ะ ดูค่ะ ออกแล้วค่ะ แมลงก็จะบินออกไปค่ะ อืม ได้สูตรใหม่ค่ะมาเอาผึ้งให้น้องคิมออมกิน ตอนนี้ก็ พูดไม่จานะคะเพราะว่าใช้สมาธิค่ะ
พูดไม่ได้ครับ พูดไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่พูดไม่จานะคะพูดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าใส่เซฟค่ะ ใส่หมวกอยู่ค่ะ รู้สึกว่า แมลงจะบินออกมาทางฝั่งควันเลยนะคะ สำเร็จหรือยัง หวังว่าวันนี้คงไม่ได้สี่คูณร้อยอีกนะควานเลน
ควันไม่ค่อยมีครับควันไม่ค่อยออก
จะเป่าก็เป่าไม่ได้นะคะ ติดหมวก ไหน ใกล้จะหมดหรือยัง โอ้ใกล้แล้วค่ะ ควันหาย ไม่มีควันเลย
เนาะได้กินแล้วเนาะวันนี้ เอามีดก่อนเอามีดก่อน ไม่ควัน
เปิดหมวกก่อน เป่าให้มีควันก่อน
โอ้หน่อยนะครับ
<laughs> รู้สึกว่า
เดิมเดิมดีกว่า เดี๋ยวนี้มันช้าครับผม
เปิดหมวกแล้วค่ะ เป่าควันได้ ใกล้จะหมด โอ้ รังใหญ่ด้วยค่ะ อะไรคะ <chuckles> อืม ใกล้จะสำเร็จแล้วคิมออม
ครับหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้มันกัด อ๋อมีอะไรผิด
<chuckles> อะไร
อะไรเนาะ
โอ้ อ๋อไปควานเลนสี่คูณร้อยค่ะ คุณน้องคิมออม <chuckles> มาทางนี้ลูกมาทางนี้คิมออม
ตายแล้วดิ
ได้แล้วคิมออม
สมือสันกูเด้อ
โอ้ยยังยังคงเพราะว่ายังไปไม่ได้ลูก
เพราะว่ายัง
แมลงยังมีอยู่
มันออกจะหมด
อ่ะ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  มีเกราะกำบังค่ะ
ได้แล้วครับผมนี่
อืมได้แล้ว
นี่ครับ
โอ้โอ้โอ้ อะไร โอ้โอ้ยังมีอยู่
นี่ครับ
อ่า ยังไม่หมดเลย
เอา
อืมได้แล้ว
ได้แล้วครับผม อ้าวอุปกรณ์มาใส่เลยค่ะ โอ้น้ำเยอะมากครับ น้ำหวานเยอะมากเลยครับผม น้ำมันอีบเลยนะครับผม
โอ้โห
อร่อยเลยครับเย็นนี้คิมออม
ไหน ดูใหญ่กว่าหน้าคิมออมอีกคุณพ่อ
ครับ
โชว์หน่อยค่ะ
ไหน
ดูหน้าน้องคิมออมกับ
บังเลยครับบังหน้าคิมออมเลย ทั้งใหญ่มากครับผม
อ๋อชิมคิมออมชิมหน่อย
ชิมมาคิมออมชิมเลยค่ะ
อ่ะชิมหน่อย
ชิมเลย ชิมอยู่ในสวนเลยครับวันนี้
<laughs>
หวานไหมคะ
อืมอร่อยค่ะ
หวานไหมลูก
หวานค่ะ
โอ้หวานค่ะ
อ๋อ ถืออะไรค่ะ มามาครับ เอฟ ซี มากินด้วยกันนะครับวันนี้ได้ของอร่อยครับวันนี้ ครับมาฉันคลิปนี้ก็เป็นคลิป ของป่านะครับวันนี้ กินเอาผึ้งนะครับผม พี่หมอปิดคลิปหน่อยค่ะ
คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ